เกิดในพรรคเนี้ยมีทั้งผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็มีตำแหน่งบริหารด้วยเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นประธานสภาแล้วการตรวจสอบมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมคิดว่าสังคมก็ต้องไปนั่งคิดนะครับว่าความชอบธรรมเนี่ย บุคคลที่โดนขับออกจากพรรคการเมืองแล้วจะมานั่งบนบัลลังก์เนี่ย
ว่าจะไม่คุยกันในสภาแต่จะยื่นให้องค์กรกลางอย่างศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.
ครับ
อันนี้มันจัดหนักมากกว่าไปถกกันในสภาเป็นญัตติอีกนะครับนี่จะถึงขั้นจะสอยทั้งพรรคก้าวไกลและหมออ๋องเลยหรือเปล่าครับวิปรัฐบาล
ครับ อันนี้ก็เป็นมติของวิปนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็อย่างที่ผม เรียนคุณวราวิทย์ไปว่าวิปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นของพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับแต่เป็นมติของที่ประชุมทุกพรรคนะครับเห็นร่วมกันนะครับก็ในเมื่อมีมติอย่างนี้แล้วนะครับก็คงต้องดำเนินการไปตามนี้ก่อน
ครับทีนี้เมื่อวานคุณอดิศร หลังจากประชุมวิปรัฐบาลท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ว่าท่านยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักว่าจะยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตราไหนจะยื่นและทำให้ผลมันเป็นอย่างไรเช่นทำให้คุณหมออ๋องขาดจากความเป็นสมาชิกไหมหรือจะส่งไปที่ปปช.กันแน่เมื่อวานนี้ ที่คุยกันแล้วพอจะได้รายละเอียดนี่คืออะไรในการยื่นตรวจสอบ
คือในเรื่องของการยื่นตรวจสอบเนี่ยนะครับรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่าการที่จะมีผลประการใดเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยอยู่ที่คำร้อง
ครับ
สมมติเราร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผู้ร้องเนี่ยก็จะต้องเขียนคำร้องว่าจะให้ศาลพิจารณาประเด็นไหนฉะนั้นไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ลงไปในรายละเอียดนะครับก็ทางท่านอาจารย์ชูศักดิ์ศรีนินเนี่ยคงจะต้องมาพิจารณานะครับว่าจะร้องในลักษณะไหนแล้วจะร้องให้ศาลหรือปปช.พิจารณาประเด็นใดนะครับซึ่งตรงนี้มันมีรายละเอียดอยู่นะครับผมคิดว่าทางท่านอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยคงจะต้องไปคัด นะครับเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ร่างมาตรา 106 ไว้มาตรา 106 เนี่ยก็กำหนดไว้ว่าพรรคที่มีผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยจะต้องไม่มีสมาชิกพรรคนะครับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานสภาหรือรองประธานสภาในพรรคเดียวกันเพื่อให้เกิดการตรวจสอบถ่วงดุลในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับในระบบรัฐสภาทั่วโลกเนี่ยนะครับก็จะมี2ฝ่ายคือฝ่ายบริหารก็คือฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายตรวจสอบก็คือฝ่ายค้าน ต้องแยกกันชัดเจน นะครับเพื่อให้เกิดการตรวจสอบถ่วงดุลโดยสมบูรณ์ มาตรานี้เนี่ยจึงกำหนดไว้นะครับให้พรรคที่มีผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยต้องไม่มีตำแหน่งทางบริหาร ฉะนั้นในเมื่อพรรคก้าวไกลเนี่ย รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแต่ยังขับคนของตนออกไปเนี่ยเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งนี้ไว้เนี่ยก็ต้องดูว่ามันไปขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี
60
60 มาตรา 106 หรือไม่อย่างไรอันนี้ผมคิดว่าทีมกฎหมายของท่านอาจารย์ชูศักดิ์ศรีนินเนี่ยคงจะต้องไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่รายละเอียดในการยื่นคำร้องอะไรเนี่ยผมคิดผมไม่ทราบในรายละเอียด
ครับ คือเอาเป็นว่าตั้งต้นจากมาตรา 106เรามองว่ามันขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ตอนจะไปยื่นเนี่ยมันต้องอาศัยมาตราไหนที่จะให้อำนาจของสสไปยื่นตรวจสอบเรื่องนี้ได้
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดอีกทีนึงอาจารย์ชูศักดิ์
ครับ เมื่อวานนี้อาจารย์ชูศักดิ์ก็ได้หยิบยกข้อบังคับของพรรคก้าวไกลมาพูดในที่ประชุมวิปรัฐบาลว่าการที่จะขับสมาชิกพรรคได้เนี่ยข้อบังคับของพรรคก้าวไกลได้กำหนดไว้ว่าจะต้องผิดจริยธรรม
คงจะไปช่วยดู ครับ
นะครับแล้วก็ต้องทำผิดอย่างร้ายแรงนะครับทีนี้เนี่ยการขับหมออ๋องออกไปเนี่ยเพื่อได้ให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับอันเนี้ยนะครับถ้าขับออกก็แสดงว่าการที่หมออ๋องยังดำรงตำแหน่งประธานรองประธานสภาอยู่เนี่ยแสดงว่ามันผิดจริยธรรม หรือว่ามันทำผิดอย่างร้ายแรงไงทางพรรคก้าวไกลก็ต้องไปชี้แจงเพราะว่าข้อบังคับพรรคระบุไว้อย่างนี้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตามที่หมออ๋องเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ในสื่อมวลชนไว้เนี่ยก็คือการย้ายพรรคออกไปเนี่ย หมออ๋องเนี่ยก็จะไปดำรงก็จะไปเป็นสมาชิกพรรคซึ่งไม่มาอยู่ฝั่งรัฐบาลอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะมาอยู่ในพรรคฝ่ายค้านนะครับก็อาจจะเป็นพรรคเป็นธรรมสมมุตินะครับหรือพรรคไทยสร้างไทยซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านจริงๆเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้อยู่แล้วว่าตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยมันควรจะต้องเป็นของฝ่ายบริหารซึ่งเป็นฝั่งที่ได้รับเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาบริหารประเทศชาติฉะนั้นตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งประธานและรองประธานเนี่ยจึงเป็นของฝั่งบริหารนะครับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็จะเป็นของฝ่ายค้านเพื่อได้ให้เกิดการตรวจสอบถ่วงดุลกันโดยสมบูรณ์ฉะนั้นคุณวราวิทย์ลองคิดดูว่าในอนาคตสมมุติไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะเป็นพรรคอื่นเกิดในพรรคเนี้ยมีทั้งผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็มีตำแหน่งบริหารด้วยเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นประธานสภาแล้วการตรวจสอบมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงฉะนั้นหลักเกณฑ์เนี่ยระบอบรัฐสภาทั่วโลกเนี่ยเขาถึงแบ่งออกเป็น2ฝ่าย นะครับอย่างที่ผมได้พูดตั้งแต่ตอนต้นว่าจะต้องมีฝ่ายบริหารกับฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรวจสอบ
แต่ก้าวไกลก็ทำตามระเบียบทำตามกฎหมายตัวอักษรเป๊ะทุกคำนะคือพรรคเขาไม่มีรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ไม่มีประธานและรองประธานก็หมออ๋องถูกขับออกไปจะไปอยู่พรรคไกลก็แล้วแต่คุณจะไปเหมารวมว่าเขาอยู่กับก้าวไกลได้ยังไงนี่ไงเขาเป็นฝ่ายผู้นำฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายที่คุณชัยธวัฒน์รอที่จะเป็นตำแหน่งนี้อยู่แล้ว
ครับ คือ มันเป็นช่องว่างทางกฎหมายคือมันเป็นช่องว่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการเมืองไทย
ครับ
แล้วผมเข้าใจว่าผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็คงไม่เคยคิดมีหลายท่านก็คงก็บอกว่าคนคิดนี่คิดได้ยังไงนะครับก็ผมคิดว่าผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญก็คงไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ครับ
ที่คนเป็นระดับรองประธานสภาเนี่ยถูกพรรคการเมืองขับออกมาการขับเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วการขับออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ลาออกการขับออกต้องกระทำความผิดมันถึงต้องถูกขับออกนะครับฉะนั้นการขับออกผู้ที่ถูกขับออกเนี่ยมานั่งเป็น
รองประธาน
ประมุข เป็นรองประธานเนี่ยคือประธานสภารองประธานสภาเนี่ยถือว่าเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นหนึ่งใน3เสาหลักอำนาจอธิปไตยของประเทศฉะนั้นผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานสภารองประธานสภาเนี่ยต้องมีความสง่างามต้องมีความโปร่งใส นะครับแล้วก็ต้องชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วยชอบด้วยกฎหมายด้วยมันต้องไปกันทั้งหมด3ส่วนนี้นะครับไม่ใช่ชอบด้วยกฎหมายแต่ขาดความสง่างามหรือไม่โปร่งใสอันเนี้ยผมคิดว่าการจะมานั่งเป็นประธานหรือรองประธาน ในประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันไม่ถูกต้องที่ถามว่าคุณวราวิทย์ก็ถามว่าอ้าวแล้วกรณีเนี้ยมันถูกด้วย
คือ
มันชอบด้วยกฎหมายไม่ห้ามนี่คือช่องว่างแต่ถามว่าคนที่เลือกหมออ๋องมาเป็นสสเนี่ยนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยต้องเป็นสสก่อนถึงไปเป็นรองประธานได้เขาก็เลือกในนามว่าพรรคก้าวไกล
ครับ
เขาไม่ได้เลือกว่าให้หมออ๋องมาอยู่พรรคอื่นนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2เมื่อหมออ๋องมาเป็นสสแล้วมาเป็นรองประธาน ผมก็คุยกับสสที่ไปโหวตให้เขาเลือกหมออ๋องเพราะหมออ๋องอยู่พรรคก้าวไกล เขาไม่ได้เลือกหมออ๋องว่าหมออ๋องอยู่พรรคอื่นแล้วมาเป็นรองประธานฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าความชอบธรรมมีไหมนะครับผมคิดว่าสังคมก็ต้องไปนั่งคิดนะครับว่าความชอบธรรมเนี่ยในการที่ บุคคลที่โดนขับออกจากพรรคการเมืองแล้วจะมานั่งบนบัลลังก์เนี่ยนะครับให้เป็นที่ยอมรับของสสหรือสมาชิกในสภาหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับสังคมต้องไปคิดเองนะครับว่ามันชอบหรือเปล่านะครับ
เมื่อวานพอวิปรัฐบาลคุยกันคิดว่ามันน่าจะขัดเจตนารมณ์มาตรา 106 เรื่องผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าในทางเทคนิคทางกฎหมายจะยื่นมาตราไหนเนี่ย
ครับ
อาจจะยังต้องให้อาจารย์ชูศักดิ์ไปทำการบ้านตรงนี้นิดหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องครับ
บวกกับข้อบังคับของพรรคก้าวไกลที่เขียนเอาไว้ว่ากรณีขับออก
ครับ ครับ
ต้องผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ใช่ครับทำผิดจริยธรรมแล้วก็ทำผิดอย่างร้ายแรงครับ
เราก็สงสัยว่าหมออ๋องทำผิดจริยธรรมร้ายแรงอย่างไร
ครับ
ถ้าก้าวไกลบอกว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงมันก็จะมาส่งผลต่อการทำหน้าที่รองประธานสภา
ถูกต้องครับในเมื่อรอง
ก็จะโยงกันเรื่องการผิดจริยธรรม
ก็ในเมื่อโดนขับออก
พรรคคุณยังบอกว่า
ผิดจริยธรรมเลยแล้วจะมาดำรงตำแหน่งประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติได้อย่างไรนะครับความสง่างามความโปร่งใสมันไม่เกิดขึ้นแล้วยิ่งท่านรองประธานเนี่ยไปโพสต์ทวิตเตอร์ด้วย
มันผิด ครับ
นะครับรองปฏิพัฒน์บอกว่าจะอยู่ในตำแหน่งจนกว่าจะทำให้สภาโปร่งใสทำให้สภามีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนแล้วผมถามว่าแล้วท่าน ยังชี้แจงการมานั่งเป็นรองประธานของท่านต่อไม่ได้เลยนะครับคนยังมองท่านว่าท่านมาอย่างไม่โปร่งใสมาอย่างไม่ชอบธรรมเลยแล้วท่านจะมาทำให้สภาโปร่งใสได้ยังไงท่านก็พูดเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนพูดในสภาว่าท่านพูดด้อยค่าสภา
ครับ
นะครับแต่เพื่อให้ตัวเองดูดี
แต่ทีนี้การจะยื่นศาลหรือยื่นปปช.มันก็ต้องขอให้ศาลมีคำวินิจฉัยให้มันมีผลเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมในวิปรัฐบาลเมื่อวานได้คุยกันหรือยังเช่น ยื่นเพื่อให้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของคุณหมออ๋องปฏิพัฒน์ยังมีอยู่หรือไม่หรือผมไม่แน่ใจในข้อกฎหมายจะไปกระทบกับตัวพรรคก้าวไกลอย่างไรจะยุบพรรคหรืออะไรไหมผมไม่แน่ใจตรงนี้ได้คุยกันหรือยังครับในวิปรัฐบาล
ยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยแต่ผมเข้าใจว่าอยู่ที่คำร้อง ของผู้ร้องนะครับว่าจะร้องในประเด็นไหนแล้วก็จะร้องอย่างไรนะครับก็อยู่ที่ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลจะไปพิจารณาแล้วก็คงจะทางพรรคเพื่อไทยนะครับในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำร่วมรัฐบาลเนี่ยคงจะต้องพิจารณาเรื่องนี้
แต่ผมเข้าใจว่าคงมันคงไม่ใช่แค่ว่ายื่นให้ศาลบอกแล้วยังไงไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไร
นะครับ คงจะต้องยื่นแล้วก็ต้องให้ศาลพิจารณาคงจะต้องมีข้อสรุปแล้วครับ
ว่ามันจะเข้าเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
หลายคนตั้งคำถามถ้าเทียบกับพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนั้นคุณบุญญพรใช่ไหมครับ
ครับ
เคยอยู่พรรครวมแผ่นดินพรรครวมแผ่นดินอยู่ในสภา
ครับ ครับ
แล้วพรรครวมแผ่นดินก็ขับคุณบุญญพรออก
ครับ
ทุกวันนี้เราก็รู้มันก็เป็นแค่พิธีกรรมเพื่อจะส่งคุณบุญญพรมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ยังไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งด้วยซ้ำแต่มีสสเข้าไปทำหน้าที่ในสภาแล้วมันก็เหมือนกันก็ใช้ช่องว่างในทางกฎหมายเหมือนกันนี่เป็นหนึ่งเคสเท่านั้นก่อนหน้านี้ก็ยังมีอีกหลายเคส
ครับ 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 ครับ
พูดตรงไปตรงมาผู้กองธรรมนัสขับออกจากพรรคพลังประชารัฐคนก็พูดกันไปทั่วเป็นการสมัครใจให้ถูกขับออก
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะไปตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยไม่เห็นมีปัญหามีใครไปร้องพอพรรคก้าวไกลขับหมออ๋องออกตอนนี้บอกโอ้โหจะไปร้องว่ามันขัดจริยธรรม
คือมันอย่างนี้ครับคือการขับออกกับการมาควบรวมพรรคเนี่ย นะครับมันมีหลายกรณีอย่างอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยก็เกิดจากการควบรวมพรรค
ครับ
ซึ่งก็มีผู้ที่ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยนะครับว่าทำได้นะครับมีผู้ไปร้องว่าผิดรัฐธรรมนูญผิดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าศาลก็มีคำวินิจฉัยมาแล้วว่าสามารถกระทำได้ก็ใช้โมเดลเนี่ยในการที่จะย้ายพรรคกันแล้วก็ยุบพรรคควบรวมพรรคย้ายพรรคนะครับแต่อันนั้นเนี่ยคุณวราวิทย์อันนั้นเนี่ยคือสสนะ เป็นแค่สสนะแต่อันเนี้ยเป็นรองประธานสภาเราไม่ได้ติดใจเรื่องของการเป็นสสนะตอนนี้เราติดใจเรื่องของตำแหน่งรองประธานสภาซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา106เขากำหนดไว้ชัดเจนว่าพรรคที่มีผู้นำฝ่ายค้านต้องไม่มีผู้สมาชิกพรรคดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็ประธานสภาและรองประธานสภาอันนี้เรากำลังคุยกันถึงมาตรา106ซึ่งเป็นตำแหน่งของรองประธานสภาไม่ได้เกี่ยวกับสสนะครับคนละประเด็นกันเลย
รองประธาน อย่างเคสคุณบุญญพรจากพรรครวมแผ่นดิน
ครับ
ถูกขับออกมาจากพรรคมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นมีคำวินิจฉัยเหมือนกับอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันนะฮะนะครับแล้วก็มีหลายเคสท่านพลตรีทรงกฎหรืออะไรนะแล้วท่านผู้กองคืออันนั้นเนี่ยมันเป็นตำแหน่งสส
ใช่ใช่ เฉพาะสส
เฉพาะสสแต่ของหมออ๋องเนี่ยมันคือรัฐธรรมนูญมาตรา106ก็คือพรรคก้าวไกลไปเลือกเอาผู้นำฝ่ายค้านโดยที่ตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องทิ้งตำแหน่งรองประธานไปเพื่อให้เข้าหลักสากลในการตรวจสอบถ่วงดุลกันแต่เขาเลือกที่จะขับหมออ๋องเพื่อรักษา ตำแหน่งรองประธานสภาไว้ให้คู่กับผู้นำฝ่ายค้านโดยมีคนของพรรคก้าวไกลได้ทั้งสองตำแหน่งอย่างเงี้ยคือมันมาตรา106
คุณอัครเดชไม่เชื่อว่าเขาแยกจากกันโดยเด็ดขาดว่าพอไปอยู่พรรคอื่นแล้วก็ไม่ใช่คนของก้าวไกลแล้วจะมาบอกว่าเขาควบทั้งสองตำแหน่งได้ยังไง
คือผมเนี่ยฟังท่านรองปฏิพัฒน์ให้สัมภาษณ์
ครับ
นะครับให้สัมภาษณ์เมื่อ The Standard มั้งนะครับเราก็ฟังให้สัมภาษณ์คือเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าท่านรองก็บอกว่าได้มีการหารือกันมานานแล้วกับเคสนี้นะกรณีนี้มันก็เหมือนกับมีการเตรียมการมาแล้ว นะครับว่าจะต้องทำอย่างไรหาทางออกอย่างไรอะไรเงี้ยคือผมคิดว่า ผมเองเนี่ยพอรู้ว่าพรรคก้าวไกลใช้วิธีนี้ นะครับผมตกใจ นะครับสื่อมวลชนมาถามผมก็ตกใจมากเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีคำแถลงการของพรรคก้าวไกลขับ นะครับหมออ๋องออกเนี่ยมีคนมาพูดให้ผมฟังนะก่อนหน้านี้ 3-4 วันว่าจะใช้วิธีขับผมว่าเป็นไปไม่ได้ที่พรรคก้าวไกลจะใช้วิธีผมไม่เชื่อว่าพรรคก้าวไกลที่ประกาศว่าจะทำการเมืองตรงไปตรงมาแล้วประกาศมาตลอดว่าจะทำการเมืองใหม่นะครับผมไม่เชื่อว่าวิธีนี้พรรคก้าวไกลจะเลือกเพราะมันเป็นวิธีที่ถอยหลังเข้าคลองมากคือการที่ใช้วิธีช่องว่างทางกฎหมายเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งให้บุคคลของพรรคเนี่ยมันเป็นวิธีที่ผมว่าการเมืองใหม่ไม่ควรทำแหละนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่พรรคก้าวไกลไม่น่าใช้วิธีนี้เพราะพรรคเขาประกาศมาโดยตลอดว่าจะทำการเมืองตรงไปตรงมาแต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ก็ตกใจแล้วก็ไม่คิดว่าก้าวไกลจะใช้วิธีนี้นะครับก็
เรายังไม่เชื่อเลย แต่ถ้าคนคิดตรงกันข้ามนะแปลว่าทางวิปรัฐบาลถ้าทำแบบนี้ทำได้ใช่ไหมเพราะว่าวิปรัฐบาลอาจจะเป็นการเมืองในระบบเก่าไม่เคยประกาศว่าจะทำการเมืองใหม่
คือผมคิดว่าอย่างนี้ครับคือถึงจะเป็นการเมืองใหม่หรือการเมืองเก่าเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือความชอบธรรม นะครับถ้าตอบสังคมไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่าจะการเมืองใหม่หรือการเมืองเก่าเนี่ยมันก็ไม่ควรทำ นะครับแล้วก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยถ้าเป็นการที่จะรักษาตำแหน่งไว้ให้กับบุคคลของพรรคนะครับแล้วไม่สามารถที่จะตอบสังคมได้แล้วขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าถึงการเมืองรูปแบบไหนก็ไม่น่าทำ